แล้วก็มาถึงข่าวนี้นะฮะสำหรับการเชิญชวนผู้ชมไปร่วมกับคลื่น Eazy FM ซึ่งออกอากาศเรื่องเล่าเช้านี้นี่แหละเขาจัดกิจกรรม
ค่ะ
Eazy Running of the Bride ปี 4 ใช่ไหม หรือยังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะสองดีเจนะคะ คุณอ้อน-ลัคนาและคุณจอย-ชลธิชาค่ะ ส่วนชุดเจ้าสาวมาเต็มยศเลยนะคะ เขาก็จะเชิญชวนค่ะ ปีนี้นะคะ ต้องบอกว่าเพิ่มด้วยนะคะกับกิจกรรมค่ะ วิ่งเพื่อรักพิชิตงานแต่งในฝันนะคะ ซึ่งเขาทำติดต่อกันมาเป็นประจำทุกปีเลย ปีนี้ปีที่ 4 นะคะแล้วก็
คือใครชนะจัดงานแต่งงานให้เลยอ่ะ
ได้เงินรางวัล ใช่ มูลค่ากว่า 1 ล้านบาทเลยนะคะ คือได้รับแพ็กเกจแต่งงานด้วย ทั้งค่าชุดอาหารสถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งฮันนีมูนด้วยนะคะ ที่มัลดีฟส์ค่ะ แล้วก็ได้ตั๋วเครื่องบินอีกไปกลับกรุงเทพไทเปค่ะ ซึ่ง 3 ปีที่ผ่านมาก็กระแสดีมากๆนะคะ ปีนี้ก็เลยรับผู้เข้าสมัครเยอะขึ้นค่ะ เพิ่มเป็น 100 คู่นะคะ คู่ไหนที่จะสนใจจะแต่งงานค่ะ ก็ร่วมสนุกกันได้เลยนะคะ เพียงแค่ถ่ายรูปคู่ลงอินสตาแกรมพร้อมเขียนนิยามความรักนะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กว่า Eazy FM ค่ะ รูปที่โดนใจคณะกรรมการก็จะได้คัดเลือกเข้าวิ่งเพื่อรักในวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ก็ร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ อันนี้มีเสียงของดีเจทั้งสองคนด้วยค่ะ
งานจริง ๆ ก็วุ่นวายค่ะ มันวุ่นวายคนละเรื่องกัน
เปลืองไหมเปลืองไหม
เปลือง <laughs> แต่ว่ามันมีความสุขนะ ก็อยากให้แบบว่าคนที่มีคู่แล้วรู้สึกว่าอยากแต่งงานเนี่ย รู้สึกถึง feel นั้นไง ก็เลยมีกิจกรรมนี้แล้วเขาก็เลยให้เราสองคนมาคนนึงแต่งงานคนนึงโสด เออ ก็จะได้รู้ถึงสองรสเลยว่าแบบเอออะไรยังไงมันดีเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมา Eazy Running of the Brides
แล้วก็ได้งานแต่งฟรีอย่างที่บอกไม่ต้องจ่ายตังค์เอง
เอาดีเอาดีเอาดีถ้าใครที่คิดว่าตัวเองมั่นใจแล้วก็แต่งงานแล้วกำลังประสบปัญหาอยู่ว่าเอ๊ะงานแต่งงานกลัวจัดเองแล้วยากอ้าวเราจัดให้เราทำให้คุณทุกอย่างนะคะ แบบว่าสตางค์ยังไม่พอเราก็มี pocket money ให้เออไปแบบฮันนีมูนกัน
ก็มีตั๋วเครื่องบินไปไต้หวันด้วยนะคุณ
มี ตั๋วเครื่องบินด้วย มีที่พักสำหรับฮันนีมูนคือมีทุกอย่างอ่ะถ้าไม่มางานนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
นั่นแหละฮะ
อืม
อ้าวเชิญชวนนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็จอยไปไหมแข่งสนุกมาก
<laughs> อ๋อไม่มีคู่ที่จะไปวิ่งค่ะ
เขาบอกว่าแข่งกันปีที่แล้วก็สนุกมากโอ้โหแข่งกันดุเดือดเลยนะฮะ
<laughs> ใช่แต่มันคุ้มมากเลยอ่ะ
เพราะทุกคู่มีเดิมพันก็คือคุ้มมาก
คือเงินรางวัลกว่า1 ล้านบาท
ไปสิ สมัครทัน
ไม่เป็นไรไม่ได้จะ
ทำยังไงนะเวลาสมัครทำไง
มันต้องกติกาคือจะต้องแต่งงานด้วยค่ะพี่ยุทธไม่ใช่ใครไปวิ่งก็ได้ จะต้องแต่งงานด้วย
เอาอย่างนั้นเหรอ
ต้องถ่ายรูปคู่คนที่เราจะแต่งงานด้วย
อ๋อ อ๋อ
นิยามความรักด้วยติดแฮชแท็กด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อคือต้องจะแต่งงานกันจริงๆ
ใช่ค่ะ
เพื่อไปลุ้นคนมีคนจัดงานแต่งให้ว่ากันเถอะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ปีที่
เอาอย่างนั้นนะ
4 แล้ว
ถ้ายังไม่ได้แต่งจริงไม่ได้
ไม่ได้ค่ะถือว่าผิดกติกาค่ะเข้าใจนะคะ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ค่ะ